มองเห็น logic มันคืออะไรครับ ถ้าทุกคนมองเห็น มันก็ pricing ไปแล้ว ถ้าทุกคนมองเห็น มันก็ pricing ไปแล้วนะครับ ประโยคนี้ใครท่านทราบว่าใครเขียนนะครับ หนังสือเล่มหนึ่งนะครับ มีท่านไหนรู้จักอเล็กซานเดอร์เอลเดอร์ไหมครับ กูรูเทคนิคอ่ะเฮ้ยไม่มีใครอ่านเลย <laughs> รู้จักไหมครับอเล็กซานเดอร์เอลเดอร์นะครับ เออคือใครอะอะไรนะครับ เป็นหมอที่มาเล่นเทคนิค แล้วก็เป็นคนศึกษาจิตวิทยานะครับ เขา quote คำนี้นะครับ บอกว่า เมื่อทุกคนคิดเหมือนกันหมด ทุกคนก็จะผิดนะครับ เพราะทำไมครับ เมื่อทุกคนเห็น ทุกคนก็จะ pricing เมื่อทุกคนเห็น ทุกคนก็จะ pricing ไปนะครับ ราคาที่เราเห็นนะครับ เป็นสิ่งที่ pricing นะครับนะครับ ฉะนั้นเนี่ยไอ้หนังสือเล่มนี้ Alexander Elder หลายท่านเคยอ่านนะครับ แต่ Alexander Elder quote มาจากคำพูดคนหนึ่งคือ Neil Humphrey เขาเขียนว่า The Art of Contrarian Trading นะครับ Neil Humphrey บอกว่าเมื่อทุกคนคิดเหมือนกันหมด ทุกคนก็จะผิด แล้วทุกคนจะผิดไม่ไม่ใช่ว่าเขาเขาศึกษายังไงครับ เอาตรงนี้ไปลิงก์กับ wave นะไอ้ wave ห้าทุกคนจะผิด wave ห้า wave สามจะผิด เพราะทำไมทุกคนจะ bull สุดขีดอะประเภทอะไรครับพลาดไม่ได้แล้ว นี่คือนาทีทองเนี่ยนั่นคือแล้วปรากฏว่าไอ้พวกความคิดแบบนี้นะครับ มักเกิดนะครับใน wave ห้าหนังสือเล่มนี้เนี่ยตีพิมพ์เมื่อ หนึ่งเก้าหกแปด ยังใช้ได้ถึงปัจจุบันนี้เลยนะนะครับ หรือแม้กระทั่งสิ่งที่เบนจามินแกรมนะครับ เขียนเนี่ยนะครับ liquidation value นะครับ liquidation value เนี่ยใช้ได้ถึงตอนนี้เลย เมื่อสองปีแล้วเนี่ยนะครับ ผมบอกว่าให้ปตทเราจะเรียนด้วยนะนะครับปตทตอนนั้น สองร้อยสามสิบนึงไงเนี่ยนะครับเออมันต่ำกว่า net liquidation value เกือบเท่าไหร่ครับ เกือบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ซื้อเสร็จนะครับ ผมก็บอกอาจารย์ซื้อนะครับ สองสามศูนย์เนี่ยซื้อแน่นอน ลงไปสองร้อย อาจารย์อยาก stop loss มากเลยนะ นะครับ อยาก stop loss มากนะครับ นะครับ เรื่องของพวกนี้ สิ่งที่เบนจามินแกรมเขียนเนี่ยตีพิมพ์ครั้งแรกหนึ่งเก้าสามสี่ ยังใช้ได้ถึงปัจจุบัน แล้วก็จะเรียนครั้งนี้ด้วย นะครับ สิ่งที่ ความมั่งคั่งมาจากสิ่งที่ยังมองไม่เห็นนะครับ อ่านะครับ ผมจำได้นะครับ เมื่อมาสัก กรกฎาปีแล้ว ผมก็สอนคลาสเนี่ย ซี เอส ไอ นะครับอ่ารู้สึกพี่เล็กมาหาผมใช่ไหมครับ ขอตัวเดียวนะครับ ผมก็บอก บี พี บี ซี พี จี ช่วงนั้นไม่มีใครรู้จัก บี ซี พี จี เลย อะไรอ่ะ บี ซี พี จี บี ซี พี จี คืออะไร ตอนนั้น สิบสอง บาทเองนะ สิบสอง บาท สิบสาม บาท นะครับ ผมเลยนะครับว่า ห้า เคสเนี่ยนะครับ มันจะทำให้เรา enhance ความรู้มโหฬารเลย เหมือนภูเขาน้ำแข็งเนี่ย นะครับ ก็นะครับ ไม่ทราบว่าพวกเรามีอะไร คำถามก่อนที่จะ ใส่ safety belt เพื่อเรียนต่อแล้วครับ <laughs> นะครับ ครับ อ่า ครับพี่
เอ่อในในในกลุ่มทั้งห้ากลุ่มเนี่ย
ครับ
ผมอยากทราบตัวต่อไปที่อาจารย์บอกให้มีสิทธิ์ให้เปลี่ยนนะครับ
มีสิทธิ์อ่าอ่า
อาอาจารย์ลองบอกสักห้าตัวอาจารย์
อ่าห้าตัว อ่า ครับ ห้า นะครับ อ่า ตัว อ่า นะครับ อ่า นะครับ
เพราะผมอยู่ผมอยู่เจมาร์ท
เจมาร์ทอ่านะครับ
อะไรที่เปลี่ยนแทนเจมาร์ท
อ่า โอเค หนึ่ง ดี
ดี
Dental Dental นะครับ
อ๋อดี
อ่า Dental นะครับ สอง ปิ้นซี นะครับ สาม นุสา นะครับ อ่า นะครับ สี่ อ่ะ สี่นะ มี มี เราอยากเลือกตัวไหนบ้าง อ่า ทิติกร <laughs> ทิติกรนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ทิติกรนะครับ อ่า นะครับ
เห็นยังไงครับอาจารย์
เห็นอะไรใช่ไหมครับ
ไม่ภาษามันเขียนยังไงที่
ที เค ที เค ที เค อ่า นะครับ
แล้วก็
อ่า ห้า ห้า ดี อะไรดีเอ่ย แต่พวกนี้เนี่ยไม่เกี่ยวเทคนิคเลยนะ ไม่ ไม่เทคนิคไม่มีเลยนะครับ เพราะเทคนิคเนี่ยต้องระวังนะครับ เพราะว่า ในตลาดเนี่ยโมเมนตัมเยอะ คือบังเอิญผมเห็นหน้า ลูกศิษย์คนหนึ่งเนี่ยนะครับ มีครั้งหนึ่งนะครับ วีดีไทยอ่ะ ก็เป็นตัวที่ผมชอบมากนะ โอ้วันนั้นมีครั้งหนึ่งเทคนิค แย่มากเลย สิบแปด สิบเก้า หลายท่านไปหมดเลยนะ นะครับ แต่มีท่านหนึ่งอ่ะ ธนาพลไงเนี่ย ธนาพล เขาก็ถามผมแล้วว่า อ่า ใช่ไหม ไม่ได้ยิน โอ้ไม่ได้ยินต้องกระซิบแล้วนะ <laughs> ไม่ได้ยินนะครับ คือบังเอิญตัววินิไทยเนี่ยเขาก็ไลน์มาถามผมนะครับ วันนั้นสามสิบมึง อาจารย์ take หรือ hold ผมบอกว่า take นะครับเออยังไม่มาเนี่ยเขาบอกจะมานะ อ่ามาแล้วเนี่ยใช่ไหมอ่าใช่ไหม
อาจารย์ครับ
take เท่าไหร่เอ่ย
ขอขอเปลี่ยนลูกสาวเป็นตัวอื่น
เอาไม่ไม่สี่ตัวนี้เลือกได้หมด
ไม่ไม่อาจารย์บอกมาสี่ห้าแล้วเนาะ
อ่านะ
เขาเขาเปลี่ยนจากลูกสาวเป็นอีกตัวอื่น
พี่พี่พี่เอาไปไป
ไม่ใช่ไม่ใช่คืออย่างนี้ครับคืออย่างนี้ครับเอ่อในในในความเป็นเป็นไอ้พวกเนี้ยในในตัวผมเองอะฮะในตัวที่มันเป็นเขาเรียก real estate เนี่ย ผมไม่ค่อยชอบ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรคือ
อยากอยากได้ตัวที่มันเป็น sector อื่น
อ่าพี่อยากได้พี่จะทราบไปเพื่อจะทำเคส
อ่า
หรือว่าทำเคส
ไม่ผมผมยังไม่รู้จักอะไรเลยผมเพิ่งเริ่มเทรดไม่นาน
อ่ะโอเค เอาโอเคงั้น โอเคงั้นปตทครับปตท
โอ้
เอาไม่เอ้าทำไมไม่เอา
เกินเกินเกินความสามารถอะ
เกินความสามารถ เลยครับ
เกินความสามารถ
อ้าวปตท
เกินความสามารถนะ
อ่ะไม่ไม่เอาเลยครับหรือว่า
เออไม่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 เห็นด้วยเลยครับเพราะว่า
อ้าว
คนคนอาจบางคนอาจจะมีตังค์อยู่ห้าร้อยซื้อปตทที่หุ้นหนึ่งแต่ถ้าไปซื้อไอไออะไรนะ
อ่า
เอส จี เอฟ หรืออะไรฮะมันซื้อได้ตั้งเป็นเป็นหมื่นหุ้นเป็นแสนหุ้นนะ
คืออย่างนี้
ครับ
คือบังเอิญ ต้องขออนุญาตนะครับแยกการลงทุนกับการศึกษา
ครับ
อ่านะครับการลงทุนกับการศึกษา การลงทุนคือการลงทุนนะครับอ่านะครับการศึกษาคือการศึกษา นะครับเพราะว่าไม่งั้นเนี่ย คือมันจะเกิด conflict of interest นะครับนะครับเพราะว่า ถ้าที่พี่อยากไปศึกษาเนี่ยผมมีนะครับถ้าพี่อยากลงทุนเดี๋ยวมีอีกชุดหนึ่งให้
อาจารย์ครับคืออย่างนี้ผมผมอยู่ใน sector นั้นอยู่แล้ว
อ่าครับ
ผมผมทำ real estate อยู่แล้วครับ
อ้าวก็ปตทไงครับ
ไม่ไม่ใช่มันมันใหญ่ไปไงเอาเอาตัวเล็กๆที่ไปศึกษา
เอาใหญ่ไป อะไรไอ อาร์ พี ซี เงี้ย
ผมเพิ่งรับพอร์ตมาต้นเดือนนี้เองต้นเดือนหนึ่งนี้เองครับ
อ่า ก็ ไอ อาร์ พี ซี ไหมครับตัวเล็กหน่อยครับอ่า ไอ อาร์ พี ซี อ่ะอันนี้คือคือบางทีเนี่ย ทำให้ผมอึดอัดใจเหมือนกันนะครับว่าระหว่างการศึกษาการลงทุนต้องแยกกัน ต้องแยกกันนะครับ นะครับอันนี้ให้มาศึกษานะครับนะครับถ้าอยากลงทุนเนี่ยเดี๋ยวมีอีกชุดหนึ่ง มีอีกชุดหนึ่งเลยนะครับอีกชุดหนึ่งนะครับอีกชุดหนึ่งที่ประเภทที่ ที่ท่านกำไรอ่ะ นะครับมีใครจำ True ที่ผมแนะนำนะตอนห้าบาทกว่า นะครับพี่เล็กอ่าใช่ไหมครับ ก็ที่ผมว่าเอา เห็นหน้าพี่เล็กปุ๊บบอกว่าเนี่ยพี่ประเภทเสียไม่ได้ เพราะมีลูกนะครับ พอมีลูกปุ๊บเนี่ยนะครับผมก็ให้ True ไปเลยตอนนั้นห้าบาทกว่าเองนะ แล้วผมว่าเนี่ยขอบาทหนึ่ง True ไม่ใช่ว่า run the trend นะเป็นอะไรครับ เป็น gap เป็น gap แล้วแต่นะครับ nature ทำไมครับเพราะว่า Catalyst ยังไม่มา ใช่ไหมครับอ่านะครับ สำหรับท่านที่ต้องการ structural change ที่แบบกำไรเยอะๆท่านอยากไหนกำไรเยอะๆท่านต้องหาสิ่งที่ยังไม่ factor ในราคา อาทิเช่น มีท่านไหนลงทุน อาร์ เอส สมัย แปดเก้า บาทบ้างครับ ทำไม อาร์ เอส อยู่ๆมาเกือบสามสิบได้ หนึ่งเปลี่ยน ใช่ไหมครับเปลี่ยน อาร์ เอส ตอน แปดเก้า บาทนี่คืออะไรเป็นทีวีดิจิตอลที่ขาดทุน ขาดทุนเยอะนะ อยู่ๆเนี่ยเปลี่ยนเป็นอะไรครับ ทำเป็น beauty นะครับ มี channel เข้าถึง นะครับท่านลองดูนะครับจากลบมาเป็นบวก จากอะไรครับ media มาเป็น commerce sector อ่าใช่ไหมครับ มันก็มีอย่างนี้ ถ้าไปดูใน sector ที่มีโอกาสเปลี่ยนเป็น commerce สิครับ มีหลายบริษัทเลยนะ ที่โครงสร้างรายได้กำลังเปลี่ยน เราอยากเรียนไหมครับ ถ้าตอนนี้เขา พี อี สิบ พอเปลี่ยน sector เป็น สามสิบ เท่า หุ้นจะถูก derated ไหมครับ อ่า อย่างเงี้ย ก็จะเป็นชุดหนึ่งนะครับ บังเอิญไม่ได้เอามาให้เรียนนะ นะครับ ที่เอามาให้เรียนนี่เป็นสิ่งที่ enhance ความรู้ ถ้าเกิดท่านอยากมั่งคั่งต้องอีกชุดหนึ่ง อ่า นะครับ อ่า ขออนุญาตเป็นบังเอิญเพื่อป้องกันป้องกัน conflict of interest นะครับ นะครับ
เมื่อวานฟังอาจารย์ พูดที่
ที่ครับ
ที่เห็นอาจารย์พูดเรื่องไอ้ healthy correction อะไรเงี้ยอยากให้อาจารย์อธิบายคำนี้
Healthy Collection เดี๋ยวนะใจเย็น บังเอิญ ช่วงเช้าเขาบอกให้ผมมาแนะนำห้าเคส <laughs> เดี๋ยว ได้อย่าเพิ่งไปไกลนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวหลายท่าน สมองซีกซ้ายซีกขวา สลับไปหมดเลยนะครับ อ้าวนะครับ คืออย่างนี้นะครับ ไอ้ valuation นะครับ valuation business model อ่ะสมองซีกซ้ายนะนะครับ สมองซีกซ้ายนะครับ แต่ พวก fund flow pattern พวกเอ่อ ความคิด มาสมองซีกขวา นะครับ สมองซีกขวานะครับ ฉะนั้นมันจะต่างกันนะครับ เดี๋ยวต้องสลับหมวกให้ถูกนะครับอ่ะช่วงแรกก่อนนะครับ เดี๋ยว นะครับ มีมีอะไรสงสัยนะครับเขาบอกว่าให้พูดถึงสิบโมงแล้วก็เบรกทานกาแฟนะครับ เอาเอาช่วงมีท่านไหนอยากเปลี่ยนจริงๆครับ ขออนุญาตอยากเปลี่ยนนะครับ พี่อยากเปลี่ยนไหมครับ
ไม่อยากเปลี่ยนครับอยากรู้ว่าอาจารย์ซ่อนอะไรไว้
อ๋อไม่มีซ่อนไม่ซ่อน คือ คือนะครับ อ่า ต้องถามคนที่เรียนมาสามครั้งนะครับ อ่าครับเอาเอมลองพูดดูเป็นไงครับ แต่ละอ่าอ่าครับ อ่าลองพูดดูว่า อ่า
ก็ ก็ ก็อาจารย์ก็จะให้ศึกษาตามดูอะครับ ก็ดูโมเดลก็เรียนรู้ก็ ผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงอาจารย์ <laughs> แต่ก็แล้วก็หาหา valuation ให้ได้ดูว่า business model มันเป็นยังไงนะครับ value มันควรจะอยู่ตรงไหนอะไรเงี้ยครับ แล้วก็ที่เหลือก็ต้องดูเอาเองนะฮะ
ครับ คือสอนให้ทำกับข้าว นะครับสอนให้ทำกับข้าวเพราะว่าอะไรครับ เวลาไปล่าสัตว์เนี่ยไม่ต้องเอาแม่ครัวไป <laughs> เพราะว่าเดี๋ยวเขาเป็นพยานเนี่ยนะครับ ครับ อันนี้คือคือ ไม่มีอะไรซ่อนเลยครับทุกอย่างบอกหมดนะครับคนที่เคยเรียนมาอ้าวแบงค์ ใช่ไหมครับแบงค์ก็จะเป็นคนที่ตามมาเท่าไหร่ คือทุกอย่างบอกหมดเลยครับอ่า
ขออนุญาต
อ่า
ขอโทษแล้วกันคือผมพูดผิดว่ามีมีอะไรที่เก็บไว้ที่พอเผยออกมาพวกเราเอาไปดูไปสังเกตก่อนเพราะว่าผ่านนั้นมาแล้วก็ก็ง่ายหน่อย
ครับ ครับ อ่าคืออย่างนี้นะครับ บังเอิญหมอนุ้ยไม่มานะครับ ตอนไทยฟู้ดกรุ๊ป บาทกว่านะครับบาทเท่าไหร่
บาท
เออ
บาทยี่สิบ
อ่าตอนตอนที่เราเริ่มศึกษานะบาทหกสิบ ที่เราเริ่มดูเลยปรากฏว่าไงครับลงไปบาทยี่สิบ เป็นพี่เป็นไงครับ
ก็กลัว
กลัว stop loss หมดเลย เริ่มศึกษาบาทหกสิบ ตอนเริ่มศึกษาก็ไม่ได้ว่าตรงนั้น bottom นะแต่ว่า value ได้ บาทหกสิบนะครับ เราเราศึกษาจริงนะครับในห้องเลยในห้องนะครับ ปรากฏว่า หลายท่านบอกเฮ้ยโอ้โหอะไรเนี่ยขาดทุนห้าพันล้าน ใช่ไหมครับไทยฟู้ดกรุ๊ปขาดทุนห้าพัน นะครับแต่ผมบอกว่า ไซเคิลไก่มันจะ